ปิ๊งเลยกิ๊กกิ๊กเลยแหละ นะ ก็ได้มาจาก ท่านอาจารย์เตาเฟียกวงเกษมซึ่งเขาก็เป็นเขาว่าเป็นศิษย์เอกอาจารย์มานะเหมือนกัน แล้วก็ได้มาเยอะเลยอาจารย์มานะ บอกอาจารย์มานะเนี่ย เขาจะกินพริกไทยวันละ7 เม็ด พริกไทยดำ เขาจะไปคั่ว กับเนย เลยนะ เนยเหลืองอ่ะ พริกไทยดำนะพริกไทยดำนะไม่ใช่พริกไทยขาวนะพริกไทยดำ แล้วคั่วกับเนย แล้วก็แช่ไว้งั้นแหละ เขาจะกินวันละ7 เม็ดทุกเช้า มันจะปื๊ดเลยแหละเรากินเลยครูเคยแล้ว แต่เสียงแบบโล่งมากเสียงสมองเนี่ยใสเลยเลย ว่าวาซาบิเนี่ย
ยอม
ยอมอ่ะ พริกไทยดำเนี่ยเป็นพริกไทยที่มันจะแรง แต่เขาจะคั่วกันนะ เนยโรตีอ่ะเนยเหลืองอ่ะ นะ คั่ว คงจะเป็นห่อมั้ง ใช่ป่ะก่อนเคยย่อคือทำให้กิน คั่วแล้วก็ใส่เราไว้แล้วกินวันละ7 เม็ดฉลับ7 เม็ดเองเหมือนกัน กินวันละ7 เม็ดทุกวัน
ไม่ตำ
เคี้ยวเลย
เคี้ยวเลยอะ
เคี้ยวปื้ดมันจะปื้ด
เช้า
ตอนกินข้าวนะครับ
นะ
ตอนกินข้าว
ท้องว่างๆ อันนี้คือ สูตรของอาจารย์มานาบครับ เสียงสมองอึกเลย
อืม
ส่วนถ้าใครจมูกตันเนี่ยนะมันก็มีหลายสูตรของอาจารย์ แต่ของอาจารย์มาเรียนมุกสหาก็ เขาใช้ยอดขา มันจะมียางมันรักษาไซนัสรักษาอะไรที่เป็นโรค โพรงจมูก นะ ครูก็เคยลองทำเลย คือทุกอย่างเนี่ยลองมาหมด มันจะยาวนี่แหละประมาณนี้แหละ แล้วก็ต้องใส่เข้าไปมันก็จะไปตึงไปช่องสมองอุ้ย ไปเกือบมืดมิดเนี่ย เหลือไว้จับหน่อยเดียว แต่ว่าห้ามจามนะค่อยๆดันเข้าไปพอจามหยุดก่อน
อืม
นะ พอดึงออกมาปุ๊บโอ้โหมันแบบมันโล่งเลย เสียงสมองโล่งมากเลย
มันไปถึงนู่นเลยไง
ฮะ
เลยจมูกขึ้นมา
เลยเข้าไปเลย
โอ้โห
ที่มันยาว
ก้านมันเรียว
มันแต่ว่าต้องเอาก้านแข็งนะ
ก้าน
เออตายเลย
ก้านอ่อน แต่ถึงว่าทุกอย่างจะต้องอยู่ในการควบคุมของครูเขา
อืม
มันจะยาวประมาณเนี้ยแล้วยอดของมันจะนิ่ม
อืม
แต่มีเขาเรียกมียามันนะยอดยามัน
โอ้
เขาเอาไว้โอ้โหนี่เลยไหลมันไปไหนแต่ไหนไปช่องเลย
อืม
ช่องสมองมันลงมานี่เลยนะ
เฮ้ย
เสียงสมองอ่ะเสียงติดกัน
อืม
แล้วเราเวลาเราสำลักกินข้าวสำลักทำไมมันออกจมูก
อืม
แต่ว่ามันไอ้นี่เลยขึ้นไปอีกขึ้นไปช่องหนึ่ง ขึ้นมานี่เลย แล้วลงมานี่ เนี่ยที่เราจะวาบแล้วก็ อะไรต่างๆแล้วมันยังตันอยู่เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันยังตันอยู่ เนี่ยมันตันอยู่ แต่ถ้าเป็นของอาจารย์สมบัติอีกสูตรนึงอีกแล้ว อาจารย์สมบัติอาวัง ใบพิกุล นะ มาตำ ผสมกับยาฉุน แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง แล้วก็คนด้วยกันแล้วหยอด หยอดนอนแล้วหยอด มันจะไหล ช่องสมองกัน ไหลลงมานี่เลย ต้องนอนนะ เด็กสูตรเขา แล้วว่าถึงมองมันโล่งเลย นะ ตอนที่ว่าตอนที่เขาบอกมาก็อยากทำให้มาตอนที่ครู ตอนนี้ว่าน้ำผึ้งไม่มี ใบพิกุลมีต้นอยู่ ยาฉุนมีเพราะว่ามีคนดูไปจาก นะแต่น้ำผึ้งไม่มี
อืม
ก็เล่นยาฉุนกันล้วนเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้คนนี้อ้วกแตกอ้วกแตก ครูก็บอกทำอะไรกัน ยาฉุนต้องใส่พอดีพอดีใส่ตามสูตรมันน่ะนี่รอยาฉุนอย่างเดียวเลย
อ่า
เมา ยาฉุนหยอดเนี่ยมึนเลยนะมึนจริงๆเนี่ย และอีกอย่างหนึ่ง เสียงน่ะ ที่ว่ามันกังวานเพราะลำคอมันกว้าง ต้องให้กินกล้วยอีก
โอ้ยนี่แหละ
กล้วยกลืนเป็นใบเลยนะ อย่างกล้วยเนี่ยแต่ว่าต้องกัดให้มันนิ่มก่อนแล้วกลืนมันเลยมันจะเบิกคอแบบ กว่ามันจะหลุดลงไปอ่ะ
ทำไมหลุดอ่ะ
ผมไม่รู้สึกตายแล้วยันเลย
ไม่หลุดเลย กลืนกล้วย มารุมจามูซาก็เคยเหมือนกันพวกมาเรียนมาด้วยกัน เดี๋ยวมันเลือกเอาใบเล็กๆก่อนลองจากเล็กๆก่อน คือเขาเรียกว่าลำคอมันจะขยาย
อืม
ลองจากเล็กๆก่อน
เคี้ยวให้นิ่มหน่อยดีนะใช่
เราจะการให้นิ่มก่อนคือเราอยู่ที่เราอ่ะ
บี้ก่อน
คือไม่ใช่ฝึกจากเล็กๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มแล้วเพิ่มขนาดขึ้น
มือนานกัน
เพิ่มขนาดขึ้น
เดินรันเล่นแน่ดูแลว่างๆด้วย
แล้วเสียงมันจะโล่ง
ประกาศ ต้องมีคนอยู่แหละตาย
มีอะไรกิน